สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ พบกันวันนี้วันจันทร์ที่ เท่าไหร่ อ่าสิบสี่ มีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าชั่วโมงนี้วิชา ภาษาไทยอ่าวันนี้คุณครูจะ อ่ามาสอนนักเรียนเรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการ เป็นยังไงคะการเขียนเรื่องตามจินตนาการ นะ อ่าเป็นการคิดตามจินตนาการของเรา จุดประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้นักเรียนต้องทำไม อ่าคิดได้นะวิเคราะห์ภาพได้แล้วก็เขียนเรื่องตามภาพที่คุณครูกำหนดให้ได้อ่าอย่างเช่นอย่างนี้ ตัวอย่างภาพที่อยู่บนกระดานนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย เป็นภาพผีตาโขน ตอนนี้จากภาพคุณครูอยากให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ถ้านักเรียนเห็นภาพภาพนี้แล้ว นักเรียนคิดถึง คำว่าอะไรบ้าง ไม่ใช่ให้นักเรียนเห็นภาพอะไรแล้วบอกมานะ ให้นักเรียนบอกว่า คำที่เกี่ยวข้องกับภาพภาพนี้ น่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง เช่นอ่ะคุณครูนำร่องให้เช่น ประเพณีได้ไหม อ่าประเพณีได้ละหนึ่งคำ คำที่สองอ่ะขอกลุ่มที่หนึ่งหน่อย กลุ่มเยียอ่ะ ภาพนี้เลยก็ได้ คำว่าอ่าผีตาโขนได้ละผี ตา โขนคำที่สามกลุ่มที่สองลูก ใครก็ได้ยกมือเลยถ้าใครคิดออกคิดออกก่อนก็ยกมือบอกคุณครูได้เลย อ่ะ หมายคำว่าวัฒนธรรมอ่ะมีตัวอะไรบ้างลูก วอมีหันวอแหวนมีหันอากาศใช่ไหม ทอผู้เท่า อ่ะ อะไรหายไป อ่าเห็นไหมนอหนูหายไปนะ เขียนนักเรียนดูด้วยนะลูกวัฒนธรรมเป็นภาคอีสานภาคจังหวัดไหนร้อยเอ็ดใกล้ละใกล้ละ
กาฬสินธุ์
ผิดอยู่
เอ้าจันทบุรี
พยางค์เดียวลูกพยางค์เดียวพยางค์ จังหวัดนี้พยางค์เดียวผีตาโขนอยู่ที่จังหวัดเลยถูกต้องนี่อิมบอกถูกต้องอยู่ที่จังหวัด เลย มีคำอื่นอีกไหมที่เกี่ยวกับภาพนี้
มี มี ลวดลาย
ผีตาโขนเป็นประเพณีประเพณีหนึ่งของจังหวัดเลยซึ่งอยู่ในภาค อีสานเป็นประเพณีหรือวัฒนธรรมก็ได้หรือเราจะเรียกอย่างว่าเป็นงานอะไรดี น่าจะเป็นงานอะไรเนี่ย
งานศิลปะ
ฮะ เป็นงานประจำปี ใช่ไหมงานประจำปีหรืองานบุญก็ได้ อ่างานบุญ ประจำปีใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ยก็ได้ หรืองานบุญทางภาคอีสานเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า งานอะไรดี บุญอ่ะอันนี้นักเรียนอาจจะไม่รู้ บุญไม่ใช่บุญบั้งไฟลูกบุญพระ เคยได้ยินไหม ใกล้ๆเรานี้แหละ ที่วัดนิคมก็จัดทุกปีบุญ บุญพระ บุญพระเวทนะอ่านี่ เป็นงานบุญพระเวทเป็นงานบุญเดือนเจ็ดเป็นประเพณีที่จัดขึ้นทุกๆปี เขาก็จะแต่งตัวมาเป็นอ่าใส่หน้ากากผีตาโขนนี่แหละแล้วก็ออกมาเดินเล่น อ่าที่งานของเขานะคะ อ่าคราวนี้พอเราได้คำแล้วได้คำที่เกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กับภาพแล้วใช่ไหมหนึ่งเราวิเคราะห์ภาพว่ามีคำไหนที่มันทำไมเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กับภาพบ้างเราก็เขียนออกมาเป็น คำ พอเขียนได้แล้วเราต้องสังเกตด้วยนะว่าทำไมคำที่เราเขียนทำไม ถูกหรือผิดใช่เมื่อกี้คุณครูอิงเขียนผิดไปแล้วหนึ่งคำอาจจะยังมีคนสังเกตเห็นอ่าอย่างนี้แสดงว่านักเรียนมี มีการสังเกตรู้จักสังเกตคำนะคะพอนักเรียนได้คำแล้วขั้นต่อไปหนึ่งเราวิเคราะห์ ภาพใช่ไหมสองเราเขียนคำที่สัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกับภาพได้แล้วขั้นที่สามคุณครูจะให้นักเรียนทำไม นำคำที่เราได้นี่แหละมาแต่งประโยค อย่างเช่นอาจจะแต่งคำว่าอะไรดี ใครอยากแต่ง ยกมืออ้าวมา โอ้
ตัวแทนเธอแต่ละกลุ่ม
กลางเลยก็ได้ลูก ขออาสาสมัครดีกว่าใครเขียนลายมือสวยๆอ่ะมาเขียนเราไหมอ่านายมา อ่าเดี๋ยวโชคเป็นคนบอก โชคเป็นคนบอกนะลูกว่าอ่าคำนี้โชคจะแต่งประโยคว่าอะไรแล้วเดี๋ยวนายจะเป็นคนเขียนให้อ่ะ ไป โชคจะเอาคำว่า
วันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกก่อนลูก เอาคำไหน
ผีตาโขน
เอาคำนี้นี่นี่ผีตาโขนอยู่นี่เอาเท่ากับ
วันนี้
เราต้องออกไปพูดแล้วหนูต้องออกไปเขียน
วันนี้ ติดไหมลูก
ผม ผมไปเที่ยวที่ภาคอีสาน
ไม่มีคำว่าผีตาโขนเลยผมไปเที่ยวดู ไม่ต้องยาวมากลูกเดี๋ยวมัน วันนี้ผมไปเที่ยวดู ดู ผมไป อ่ะคนอื่นดูด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะให้ออกมา ไปเที่ยว วันนี้ผมไปเที่ยว เอาหมดเลยเหรอ อ่าอ่าตาม เอาเร็วๆเอาแค่อ่านออกแล้วลูก ดูประโยค ให้เพื่อนฟัง
วันนี้ผมไปเที่ยวที่ภาคอีสานเพื่อไปดูผีตาโขน
อ่าได้ไหม ได้ ได้ มือช่วยหน่อย อ่าได้นะคำว่าผีตาโขนเพื่อนโชคแต่งออกมาว่าวันนี้ผมไปเที่ยวที่ภาคอีสานเพื่อไปดูผีตาโขนอ่าแบบนี้ก็ได้อันนี้พอได้อ่ะคำที่หนึ่งคำที่สองวัฒนธรรมภาคอีสานบุญพาเหรดเลยนักเรียนก็ทำไม แต่งประโยคให้ครบคำเสร็จแล้วพอแต่งประโยคเสร็จคุณครูก็จะให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพนี้ภาพที่คุณครูกำหนดให้ภาพผีตาโขนห้าถึง พอเยอะไปห้าถึงเจ็ดบรรทัดก็พอเอาแค่ห้าถึงเจ็ดบรรทัดเดี๋ยวคุณครูแบ่งเป็นกลุ่มอ่ามาหัวหน้ากลุ่ม
เออชอบอะไรอันนี้เขาชอบ
อ่ามารับภาพไปคนละหนึ่งภาพ อันนี้กลุ่ม อ่ะได้ภาพไปแล้วสอง อ่ามารับกระดาษบุ๊กไปหนึ่งแผ่น ไปเลย เสร็จแล้วให้อย่างแรกเอาภาพติดตรงกลางก่อนเลยคล้ายๆกับของคุณครูบนกระดานเลยเอาภาพที่ครูกำหนดให้ติดตรงกึ่งกลางกระดาษบุ๊กหาเพื่อนดู ทำออกมาลักษณะทำไมคล้ายๆคล้ายๆ mind map เลย ใช่ไหม อ่าแบ่งหน้าที่กันนะลูก กลุ่มหนึ่งมีสี่คน ช่วยกันใครจะทำหน้าที่อะไร อ่ะตัด อ่ะกลุ่มที่ อ่ะตัด ไปให้กลุ่มอื่น จับ กลุ่มไหนได้ภาพแล้วได้กระดาษกาวสองหน้าแล้วลูกติดภาพ ลงตรงกึ่งกลางของกระดาษบุ๊กเลย ติดลงไปเลย ติดให้อยู่ก่อนอ่ะเดี๋ยวมันจะปลิว พอติดรูปเสร็จขั้นตอนที่หนึ่งไปแล้วขั้นตอนที่สองฟังนะ ขั้นตอนที่สองให้ ทำไม ช่วยกัน หาคำที่สัมพันธ์กับภาพ แตกแขนออกไปกิ่งออกไปคล้ายๆ mind map รูปภาพอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้ว เขียนลูกศรก็คือแขนหรือกิ่งก้านอ่ะมันแตกออกไปลูกแล้วเขียนคำที่สัมพันธ์เกี่ยวข้อง ประมาณ ประมาณกี่บรรทัดเอ้ยกี่คำดี ห้าถึงสิบคำ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาตรงนี้ มีภาพแล้วเขียนคำแต่งประโยค แล้วก็แต่งเรื่อง แต่งเรื่องโดยทำไมนำคำหรือประโยคที่ที่เราเขียนไปแแล้วนะแล้วก็ในรูปขั้นตอนที่หนึ่งที่สองอ่ะ มาเขียนเรื่องต่อข้างล่าง หาที่ว่างเขียนให้ได้ อ่า แล้วเดี๋ยวจะให้ออกมานำเสนอหน้าชั้นนะคะอ้าวลงมือทำให้เวลาตรงนี้ สิบห้านาทีก่อน
เดี๋ยวเขาจะทำตรงนี้ตรงที่เขียนเรื่อง
สิบห้านาทีเดี๋ยวถ้าไม่เสร็จคุณครูจะต่อให้อีกห้านาทีเอาเร็วรีบช่วยกัน เวลาเขียนเรื่องอ่ะอลิส ช่วยครูตอบหน่อยอ่ะถ้าเขียนเรื่องครูบอกว่าองค์ประกอบของการเขียนเรื่องต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่ง ใครใครคือตัวละ
ตัวละคร
อ่าตัวละคร
สถาน
มีใครมีอะไรอีก
สถานที่
อ่ามีใครสอง
สถานที่ค่ะ
สถานที่คือที่ ที่ สถานที่ที่บ้านที่ไหนที่โรงเรียนที่วัดที่ไหนก็ได้แต่จากภาพนี้ ที่อะไรดี
ที่
ภาพนี้ที่จัง
วัดอีสาน
อ่าที่จังหวัดเลยก็ได้นะหรือที่ภาคอีสานก็ได้ ใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไหรเมื่อไหรเป็นเวลา ใช่ไหม หาที่ว่างนักเรียนอย่าลืม หาที่ว่างไว้ด้วยนะแต่งเรื่องให้คุณครูมุมใดมุมหนึ่งก็ได้ของกระดาษ
นี่ด้วย
มาแต่สุภาพบุรุษถือซ้ายขวา มาช่วยกันหน้าที่ เอ่อกัญญามา กัญญาช่วยเรียบเรียงคำเรียบเรียงประโยคหน่อย แต่อยู่ใกล้ๆกันก็ได้จะได้ช่วยกัน
ยังไม่ได้คำนั้นใช่ไหม
ประเพณี สวัสดีค่ะหนูจะมานำเสนอ การเขียนเรื่องการจินตนาการ เรื่องผีตาโขน วันนี้ฉันไปดูผีตาโขนที่ภาคอีสาน กับครอบครัวของฉัน ผีตาโขนน่ากลัวมาก ผีตาโขนเป็นงานบุญประจำปี ของชาวจังหวัด เลย เป็นงานบุญประจำปีของจังหวัดเลย จัดขึ้นในงานเดือน ชาวจังหวัดเลยให้ความสำคัญกับ ประเพณีผีตาโขนเป็นอย่างมาก หากมีโอกาส ฉันจะไปเที่ยวจังหวัดเลย
อ่ะปรบมือปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า อ่าหนูเข้าที่ได้เลยลูก อ่านี่เป็นตัวแทนไปนู่นเลยเข้าที่ อ่ะ อันนี้เป็นตัวแทนกลุ่มนะลูก ที่เอาเอาเขียนเรื่องการจินตนาการจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องของผีตาโขนอ่ะ จากภาพใช่ไหมภาพนี้ภาพผีตา โขนเราจะได้คำเยอะแยะเลยประมาณสิบคำเหมือนที่เราหามาประมาณสิบคำเสร็จแล้วเราเอาคำนั้นไปทำอะไร อ่าแต่งประโยคได้ประโยคแล้วขั้นสุดท้ายขั้นที่สามทำไม
แต่งเรื่อง
อ่าแต่งเรื่องจากภาพภาพผีตาโขนนี่แหละโดยการแต่งเรื่องจะต้องประกอบไปด้วยอะไรใครใช่ไหมใครคือตัวละครทำอะไรทำที่ไหนเมื่ออะไรอย่างไรให้ข้อคิดอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยจากเรื่องนี้
ที่ไหน
อ่ะช่วยกันแต่งปากเปล่าก็ได้อ่ะประเพณีครูเริ่มต้นให้ ประเพณีผีตาโขนทำไมเป็นประเพณี ประจำปีอย่างอย่างอย่างหนึ่งของ
จังหวัด
จังหวัดเลย
หนึ่ง
อ่าจังหวัดเลยเป็นหรือหรือก็ได้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประเพณีบุญ
ไป
บุญผะลูกหอพึ่งบุญผะ
เว
เวทเป็นงานบุญเดือนเจ็ดที่ ที่ทำไมที่ชาวจังหวัดเลย
จะ จัดขึ้นเป็นประจำ
อ่าประจำทุกทุก
ปี
ปี อ่าประเพณีบุญผะเหวดเป็นประเพณี งานบุญเดือนเจ็ดชาวจังหวัดเลยจะจัดขึ้นทุกทุกปีนะ อ่ะ คราวนี้สรุปหลักการเขียนนิดนึง อ่ะดูบนจอเลยลูก อ้าวหลักการเขียนที่ถูกต้อง ของการเขียนเรื่องจากภาพ อ่ะอ่ะอ่านพร้อมๆกัน
สีแดง
ข้อหนึ่งทำไม ให้นักเรียนดูภาพใช่ไหมพิจารณารายละเอียดให้ครบถ้วนสองจินตนาการเรื่อง ได้คำและได้ประโยคแล้วเราจินตนาการเรื่องราว ย้อนไปในอดีตก็ได้คิดไปในอนาคตก็ได้จินตนาการไปได้ทั้งอดีตและอนาคตใช่ไหมหรือเหตุการณ์ปัจจุบันสามทำไม สามสร้าง อ่าสร้างความคิดโดยใช้ความจริงเป็นพื้นฐานเสร็จแล้วสี่เรียบเรียงเรื่องให้ต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนจบเขียนเล่าความให้ต่อเนื่องการตั้งชื่อเรื่องคุณครูอาจจะกำหนดตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้จริงๆแล้วใช่ไหมอ่า เสร็จแล้วเขียนด้วยลายมือที่ทำไม อ่านง่ายนั่นเองที่สำคัญดูคำให้ถูกต้องด้วยนะลูกคำสะกดถูกสะกดผิด อ่ะแล้วเราได้ประโยชน์อะไรจากการเขียนเรื่องตามจินตนาการลูก ได้ประโยชน์อะไร ฮะ อ่ะได้วิเคราะห์ภาพรู้แล้วได้ความรู้ได้ความรู้อย่างไรดีออกมา จากการเขียนเรื่อง เรารู้จักคิดใช่ไหมอ่าคิดและเรียบเรียงคำเรียบเรียงประโยคให้เป็นเรื่องราวที่
ที่สม สมบูรณ์
อ่าเป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์อ่า